วันนี้ผมจะพามาดูโรงงานซักผ้าที่เกาหลี หน้างานจะเป็นยังไง ที่อยู่ที่กินที่พักจะเป็นแบบไหน และเงินเดือนได้เท่าไหร่ ตามผมมาครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก้าวช่องลูกอีสานโอปป้านะครับ วันนี้ ก็นะครับตามคำสัญญาเหมือนเดิมผมมาอยู่นอกสถานที่เห็นไหมครับแต่งตัวอย่างนี้นะ วันนี้จะพามาดูโรงงานซักผ้าที่เกาหลีนะครับ หลายคนก็อยากเห็นเนาะ เดี๋ยวส่วนงานโรงแรมงานอะไรอื่นๆเดี๋ยวรอต่อไปนะครับ ผมกำลังหาเคสอยู่แต่ตอนนี้คือวันนี้จะพามาดูโรงงานซักผ้านะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกับน้องเขาเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเฮงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
น้องเฮง อันนี้อะไรครับผม
ไป
โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ไปวันนี้เราทำเกี่ยวอะไรครับน้อง
เกี่ยวกับโรงซักผ้าครับผม
อ๋อ ลงซักผ้าเนาะ
ซักผ้าโรงแรม
มืดมืดหน่อยไหม มืดหน่อยนะ
มืดนิดนึงครับ
ประมาณนี้นะครับโอ้ยผ้าเต็มเลยว่ะ
ไม่มีทางเดิน
โอ้งานเยอะ
อันนี้ยังน้อยครับเดี๋ยวก็มีมาอีกครับ
ชุก
มีมาอีก3 ชุดครับ
ส่วนมากเป็นผ้าแบบไหนครับน้องเป็นโรงอันนี้เป็นโรงแรมเหรอเนี่ย ผ้าโรงแรม
ผ้าปูโรงแรมครับแล้วก็ผ้าครับผม
อ๋อครับเป็นผ้าปูโรงแรม ผ้าเช็ดตัว hotel เนี่ยเนาะ ผ้าปูผ้าปลอกหมอน อ๋อ เฮ้ยโรงงานนี้มีกี่คนน้องนี่
โรงงานนี้มีคนงาน5 คนครับผม
อ๋อมีทั้งหมดโรงงาน5 คน ครับผู้หญิงส่วนมากผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายทำแผนกอะไรครับ
ผู้ชาย ทำตัวนี้ครับ เอาผ้าเข้าเครื่องครับผม
อันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องใหญ่นี่ใช่ไหม
เครื่องซักครับ
อ๋ออันนี้คือเครื่องซัก เท่าแก่เปล่า
ไม่เขา
อืม
นี่ ผู้ชายเอาผ้าเข้าเครื่องซัก
ครับโอ้โหเครื่องเบลเลอร์
อันนี้ มันเป็นเครื่องอบครับผม
อ๋ออบความร้อนเนาะ
อันนี้อบความร้อนอบแห้งครับ
อบแห้ง
ตาก เนี่ยโรงแรมเข้ามาผ้าครับเสาร์ที่ผ้าไม่พอ
โอเค
นี่
อ๋อนี่คือเขามาเอาผ้าเนาะ
เจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรมใช่ไหมครับ
นี่ครับ
วันนี้วันหยุดเนาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่คือลูกค้าเราอะพูดง่าย
เราเป็นคนซักให้เขา หนักหนักเสาร์อาทิตย์นะครับหายใจแทบไม่ทัน
เออ อันนี้คือของเราหยุดทุกวันอังคารเนาะ
ครับผม
วันเดียวเองหยุดทุกวันอังคารเนาะ ช่วงนี้ประเทศเขาเปิดเริ่มเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นงานก็เลยเยอะหน่อยนะครับโรงแรมเขาก็ เปิดทำงานใช้งานปกติเนาะ
이거 다 가져가게?
수건만 이거
โรงงานไม่ใหญ่นะแต่ว่าโอ้โหผ้าเพียบเลย
아, 됐어, 됐어. 스톱. 응, 아니, 아니, 내가. 이거 하지 마. 응. 그게 다 우리 거? 파?
아니, 25.
어. 아, 빠이.
ขอบคุณครับ <laughs> แล้วพ่อกันประจำ เจ้าของโรงแรมดิ
ครับ
วันนี้เนอะเฮงเฮงมาอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วครับมาเกาหลีกี่ปีแล้ว
3 ปีครับ
3 ปี
ปี 4 เดือนครับผม
อ๋อ3 ปี 4 เดือนเนาะก็โอ้แล้วอยู่โรงงานนี้แหละกี่ปีแล้วครับ
3 ปี 4 เดือนเลยครับตั้งแต่มาเลยครับ
อ๋อก็คือไม่เคยย้ายงานเลย
ไม่เคยย้ายงานเลยครับผม
อยู่ที่เดียวเลย
ครับผม
โอ้โหแน่นอนจริง
บินมาลงโรงแรมนี้ปั๊บเลย
อ๋อ
ไม่ได้เร่ร่อนไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ครับผมแล้วเป็นไงอันนี้เงินดีไหมโรงงานเนี้ย
ก็
ครับ
มาอยู่ตั้งแต่1.5 ล้านผม
อ๋อเริ่มต้น1.5 ล้าน
เริ่มต้น1.5 ล้านครับ
ปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันก็2 ล้านครับผม
อืม โอเค2 ล้าน 2 ล้านถ้วนเลยเนาะ
ครับ2 ล้านถ้วน
แต่ว่างานเราทำ6 วัน
ครับ
หยุด
เวลาทำงานแป๊บเดียวครับผมเข้างานเที่ยงคืน
เข้างานตอนเที่ยงคืน
6 โมงเช้าก็เลิกแล้วครับ
ทำงาน6 ชั่วโมง
ครับผม
แต่ทำโอ้แสดงว่าที่เหลือคือว่างไงดิ
ว่างเลยครับแต่มันหยุดมีแค่วันอังคารครับผม
อ๋อก็คือข้อจำกัดก็คือว่าหยุดทุกวันอังคารวันเดียวแต่เวลาทำงานแค่6
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
อ่า อ่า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  อ่าโอเคโอเคทีนี้ต่ออันนี้คือเครื่องซัก
ครับผม
ผู้ชายก็คือเอาผ้าที่มาส่งปุ๊บแล้วก็เอาเข้าซักใช่ไหมครับ เอาเข้าซัก
ใช่ครับผมแล้วเข้าซัก
อืม
3 เครื่อง
ครับผม
ส่วนผ้าขนหนูนี่ก็เข้าเครื่องอบ
อ๋อ ครับแล้วมันใช้เวลากี่นาทีครับไอ้เครื่องหนึ่งสมมติเราเอาผ้ายัดเข้าไปเนี่ยนานไหมกี่นาที
แล้วแต่เราครับผมแล้วแต่เราจะทำให้มันซักช้าซักเร็ว
ครับ
เอ้ยเราอยากซักให้มันเร็วแล้วก็กดไปดาวครับผม
ประมาณกี่นาทีได้
ชุดประมาณ
รอบหนึ่งชุดหนึ่งอ่ะ
ชุดหนึ่งประมาณ20 นาทีครับ
อ๋อชุดหนึ่ง20 นาที
ครับ
แล้วก็อบอีก
อบอีก30 นาทีครับ
30 นาทีตีไป50 นาทีต่อชุดแล้ว ไม่ได้ตากใช่ไหม ออกจากอบปุ๊บแล้วก็ไปแผนกไหนต่อครับทีนี้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงทำอะไร
ไม่ครับ แผนกตรงนี้ครับพับเอานี้ไปพับ
อ๋ออันนี้คือผ้า ที่อบแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ทันอบครับรออบตอนเย็น
อ๋อรออบเนาะ
ครับ
ใครโทรมาเนาะรออบตอนเย็นเนาะอ๋อผู้หญิงก็คือ
ผู้หญิง
แผนกพับ
ผู้หญิงอยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่ผู้หญิงจะ อยู่หน้าตรงนี้
อ่า
เข้าเครื่องรีดนี่เครื่องรีด
อ๋อเป็นเครื่องรีดแบบสายพานเลยนะ
ครับผม
ก็คือเอาผ้าวางตรงนี้
ครับ
อ่า
มันจะ วิ่ง
มันก็จะวิ่งเข้าไป
เครื่องพับอัตโนมัติครับ
ครับผม ดูครับ
เครื่องพับเอง
ดูไว้นะเผื่ออันนี้ก็ถือว่ามันเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะเผื่อแบบเรากลับไปบ้านเรามีโอกาสใช่ไหมน้อง มีทุนเนาะสามารถเอาประสบการณ์หรือดูเครื่องไม้เครื่องมือเขาเอาไป ต่อยอดได้เนาะ ทำต่อได้นะที่บ้านเราอย่างนี้เนาะ
เวลาเรารีดมาผ้าก็จะออกตรงนี้
อ๋อแล้วอ๋อก็คือมีคนรออยู่ตรงนี้
ครับ
ผ้าก็จะวิ่ง
ผมก็จะรออยู่ตรงนี้
ครับผม
แล้วก็แพ็คงานแล้วก็
แพ็คเหมือนที่เราเห็นอย่างนี้ใช่ไหม
เรียงงาน
อ๋อ
เสร็จไปเลือกไปครับผม
อืม อืมอืม อันนี้คือเรามีกี่โรงโรงนี้โรงหนึ่ง
3 4 5
โอ้มีอีกมีเหมือนกันเนี่ย
ครับ อยู่ติดกันนี่มีประมาณ5 โรง 6โรง
ห้าโรงเหมือนกันนี่ใช่ไหมครับแต่อยู่ในโรงนี้กี่คนนะ
ครับเหมือนกัน อยู่โรงนี้5 คนครับ
โรงเดียวเนี่ยห้าคน
โรงเดียวนี่5 คน
โรงนู้นก็ห้าคน
บางโรง6 7เลย
อ๋อแสดงว่าโรงงานนี้ก็โรงงานใหญ่อยู่สิทั้งนั้นน่ะ
โรงงานซักผ้ามีหลายโรงครับ
อ๋อครับ
อยู่ติดกันนี่เลย
แต่นี่คือของเถ้าแก่เราใช่ไหม
ครับผมไม่ครับ
โรงเดียว
โรงเดียว
อ๋อแต่ว่ามันอยู่ติดกัน
ครับผม
อ๋อรอบเข้าใจละเข้าใจละ ก็ถือว่ารอบข้างนี้ก็เป็นเครือข่ายเดียวกันหมดแล้วเนาะ
ขายได้กันหมดครับรู้จักกันหมด
อืมครับผมโอ้ดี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  สุดยอดเลยแล้วคิดว่าจะอยู่อีกกี่ปีครับเนี่ย
ก็
<laughs>
ไปเลยครับผมยังสู้ต่อไปครับ
เออเออน้อง เออเขินหน่อยนะครับน้องพยหลบกล้องแล้ว <laughs> น้องเขินน้องเขินเพราะว่าปกติไปตกปลาด้วยกันน้องไม่ค่อยออกกล้องนะครับนี่คือเขินแต่ว่าตกปลาเก่งมากยอมรับเลยนี่ฝีมือถ้าเรื่องตกปลานี่เก่งแต่เป็นคนพูดน้อยนะครับ
พยายามหลบกล้องแล้วครับ ครับผม
อันนี้ผมบังคับถ่ายนะ <laughs> เขิน
เป็นครับเป็นอยู่
ต้ องเป๊กต้องได้เป๊กสักกึบก่อนถึงจะคล่อง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
ตั้งแต่เด็กๆในห้อง
เออพอดีน้องเพิ่งตื่นด้วยนะผมเพิ่งมาถึงเนี่ยเรามากวนน้องมากเลยนะครับ โอ้นี่พวก ถ้าเถ้าแก่มาคุมงานไหม
ถ้าแกทำด้วยกันครับ
เถ้าแก่มาคุมเถ้าแก่ให้ปะ
ถ้าแก ไม่หายครับแต่
<laughs> เออเออเออดุไหมดุไหม
ถ้าแกไม่ดุ
เออ
แล้วปล่อยเราทำไปแต่ถ้าเกิด
เออ ครับผม
อันไหนเราทำผิดเขาก็ด่าเริ่ม
อ๋อเขาก็ติงบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดาแต่เขาก็ไม่ถึงกับด่าไม่ถึงกับ
ครับผม ไม่ถึงกับด่าครับแต่ถ้าเกิด
แต่ก็ ใจดีอยู่ใช่ไหม
ใจดีอยู่ครับใจดีอยู่
อืมเงินตรงไหมอยู่เนี่ย
ก็คนอื่นต้องหมดมีแต่ผมครับเลื่อน2 วัน2 วัน
อ๋อนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยก็คือไม่เคยค้างหรอกจ่ายปกติเนาะ
ครับผม ใจปกติครับผมก็ถือว่าตรงครับผม
โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันเราไม่ได้เปิดไฟเนาะ โอ้งานเยอะมากเลยครับที่เดินไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้จะมาอีกประมาณสัก 3 ชุดครับ
ยังมีมาอีกเหรอ
ยังมีอีกครับ
อ๋อไอโซนนี้คือเสร็จแล้วนะนี่คือเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็คือมาใหม่
มาใหม่
เขาจะเป็นส่งบนถุงอย่างนี้ โอ้เข้าท่าว่ะ รับคนเพิ่มไหมครับถ้าเขารับเพิ่มไหมช่วงนี้
ยังไม่รับครับผม
คนเต็มอยู่เนาะ
คนเต็มอยู่ครับ
โอเคโอเคมีอะไรอยากฝากกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ไหมครับเชิญน้องเฮงฝากเลยครับ
ผมลืมผม
<laughs> อยากฝากอะไรกับพี่น้องคนไทยอ่ะ ที่อยากมาทำงานที่เกาหลีอะครับ
ถ้าเกิดจะมาทำงานที่
นี่ดูนี้ก็ได้เนี่ย
ถ้าเกิดจะมาทำงานที่เกาหลีก็ คิดให้ดีนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้สบายเหมือนบ้านเรานะครับผม แต่ถ้าเกิดมาแล้วเราต้องสู้ครับผม
มาแล้วต้อง
ในเมื่อเราได้มาแล้ว
ครับ
เราจะสู้ไปด้วยกันครับผม
<laughs> ทุกวันนี้ก็สู้อยู่ใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็สู้อยู่ครับ
เอาสู้ไปครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เนาะทุกคนก็นี่แหละรู้กัน อันนี้ก็ถือว่า พามาดูหน้างานจริงนะครับ ถ่ายจริงชีวิตจริงนะครับไม่มีการ
ชีวิตจริงๆเลยครับ
ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่คือของจริงเลยนะ ไปเดี๋ยวผม ยังไม่จบคลิปแล้วกันไปในต่อกันเลยพาไปดูที่พักกันต่อไปดูห้องนอนกันเนาะ ห้องนอนอยู่ไหนครับประมาณไหน คร่าวๆก็ได้ นี่คือเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะ
ครับผม
อยู่ติดโรงงานเลย
อยู่ตรงนั้น
โอเคไปเดี๋ยวถ่ายตรงห้องครัวนี้ก็ได้ไม่ต้องถ่ายไอ้ห้องนอนหรอกเพราะว่ามีน้องพักผ่อนอยู่นะครับ เราให้เห็นสภาพนี่แหละครับ ความมันอยู่เนาะ ก็อยู่อย่างนี้แหละส่วนมากเป็นตู้คอนนะน้องๆเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
คนงานไทยที่อยู่ที่เกาหลี นี่คือ ห้องครัวอยู่ในตัวนะครับก็จะกั้นแบบนี้เนาะ นี่คือตู้คอนนะในตู้คอนเนาะก็จะเป็นห้องครัวแบบนี้แหละเกือบทุกที่เนาะ
ครับแบบนี้
ไม่ต่างกันใช่ครับมันก็จะเล็กๆแบบนี้แหละ อันนี้ฝั่งข้างในนั้นเป็นห้องนอนเนาะน้องกั้นไว้อันนี้ก็นี่ครับ แต่ชอบอย่างเดียวพี่ชอบตู้เย็นบ้านเนี้ยใหญ่
ใหญ่จัด
ทุกที่ก็มีในไซส์นี่หมดเลยตู้เย็นบ้านเขา เพราะเกาหลีเป็นเมืองหนาวเนาะเขาต้องเก็บเนื้อเก็บ ของเก็บอะไรเยอะไงกิมจงกิมจิบ้านเนี้ยเขาก็เลยต้องนั่นเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตู้คอนเนาะ นี่ก็ของเป็นเพื่อนร่วมงานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แท้งน้ำเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องผมพามาดูหน้างานจริงนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรอดูคลิปหน้านะผมจะพาไปดูโรงงาน ที่ไหนอีกมีหน้างานอะไรแบบไหน มาให้พี่น้องดูนะครับอันนี้คือเป็นอีกมุมนึงนะที่เกาหลีสภาพจริงของแรงงานไทยที่มาอยู่ที่เกาหลีนะครับของคนไทยเราเนาะโอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำเรื่องอะไรหรือติชมเข้ามาได้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับอยากผมทำอะไรเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับเฮงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม